สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช Facebook เพจพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการเตรียมเดินทางกลับประเทศของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรว่าเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของดอกเตอร์ทักษิณซึ่งเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ใช่เรื่องการเมืองอีกทั้งเป็นระยะเวลา สิบเจ็ด ปีแล้วที่ดอกเตอร์ทักษิณได้ออกจากประเทศไทย นางสาวแพทองธารบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นตอนที่จะได้โพสต์ Facebook ถึงกำหนดการที่ดอกเตอร์ทักษิณจะเดินทางกลับประเทศไทยส่วนเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกวันที่ สิบ สิงหาคม ข้อเท็จจริงคือคุณทักษิณอยากกลับประเทศไทยมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เป็นช่วงวันหยุดจึงต้องเลือกวันเดินทางที่เหมาะสม นางสาวแพทองธารบอกว่าดอกเตอร์ทักษิณเป็นผู้ประเมินสถานการณ์ต่างๆเองโดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองเหตุการณ์ต่างๆยังไม่เสร็จสิ้นจึงต้องรอให้การเมืองสงบนิ่งเรียบร้อยก่อนสำหรับกระบวนการรับตัวไม่ทราบเนื่องจากดอกเตอร์ทักษิณเป็นคนดำเนินการเองและตนมีหน้าที่แค่บอกกับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเท่านั้น นางสาวแพทองธารยืนยันว่าการตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยของดอกเตอร์ทักษิณนั้นเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ใช่เรื่องการเมืองเคยโพสต์ข้อความไว้แล้วตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านยืนยันจะกลับประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ใช่เรื่องการเมืองเพราะท่านเดินทางออกนอกประเทศไทยไป สิบเจ็ด ปีแล้ว นางสาวแพทองธารขอบคุณพี่น้องประชาชนที่แสดงความห่วงใยและการตอบรับการเดินทางกลับประเทศไทยของดอกเตอร์ทักษิณและเชื่อว่าหากดอกเตอร์ทักษิณรับทราบถึงกระแสตอบรับการกลับบ้านของพี่น้องประชาชนคงจะดีใจอย่างมากและรู้สึกดีใจแทนบิดาแต่ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยเช่นกัน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ